สามเณรคือเหล่ากอแห่งสมณะ พระอริยะหลายรูป ล้วนเคยผ่านชีวิตการเป็นสามเณรน้อยมาก่อน ดังนั้นพุทธศาสนิกชนขออย่าได้มองข้าม หรืออย่าลืมสามเณรนะครับ คุณผู้ชมครับ สามเณรก็คือเยาวชนที่มีจิตศรัทธาน้อมกายน้อมใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ถือศีลปฏิบัติธรรม เป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญยิ่งของพระพุทธศาสนานะครับ ดังนั้นหากมีโอกาสที่จะได้อุปถัมภ์บำรุงถือว่าเป็นบุญของชีวิตเป็นอย่างยิ่งครับ พระอริยะหลายต่อหลายรูป ล้วนเคยเป็นสามเณรมาก่อน ดังที่หลวงพ่อพุธ ฐานิโย หรือพระราชสังวรญาณแห่งวัดป่าสาลวันจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสากันตะสีโล สหายธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทตโต ได้เคยเล่าเรื่องราวของชีวิตท่านเอาไว้ว่า ท่านนั้นเป็นลูกกำพร้าโยมพ่อโยมแม่ตั้งแต่อายุ4 ขวบ ด้วยความลำบากยากจน บรรพชาเป็นสามเณรตอนอายุ 15 ปี ตั้งปณิธานตั้งแต่แรกบวชว่าจะขอบวชไปตลอดชีวิต จะไม่กลับไปนุ่งกางเกงอีกต่อไป สามเณรพุทธมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการศึกษาปฏิบัติธรรม สามารถท่องปาติโมกข์และเทศได้ตั้งแต่เป็นสามเณร ท่านเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งว่า หลังจากฉันเสร็จแล้วล้างบาตรแล้ว เห็นสุนัขขี้เรื้อนตัวหนึ่ง เดินหิวโซซัดโซเซมาด้วยความสงสารจับใจ หาอาหารที่จะให้มันกินก็ไม่มี ท่านก็เลยตัดสินใจล้วงคอเพื่อให้อาเจียนออกมา เป็นอาหารให้แก่สุนัขขี้เรื้อน มันก็กินจนกระทั่งมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา ด้วยอานิสงส์นั้น หลวงพ่อพุธเล่าว่า ตั้งแต่นั้นมาท่านไม่ลำบากเรื่องอาหารการฉันอีกต่อไปเลย และก็มักจะบอกญาติโยมอยู่เสมอว่าอย่าได้มองข้ามสามเณร หมั่นทำบุญกับสามเณรเพราะเป็นกำลังสำคัญ สามเณรญาติโยมมักจะมองข้าม มักจะตั้งใจไปทำบุญกับพระสงฆ์หรือพระอริยะทั้งหลาย แต่ลืมไปว่าพระอริยะทั้งหลายก็ล้วนมาจากสามเณรทั้งนั้น ก็ขอให้มองความสำคัญในข้อนี้ว่าสามเณรคือกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อไป นี่คือเรื่องราวที่อยากจะให้ทุกท่านเห็นความสำคัญของการอุปถัมภ์บำรุงหน่อเนื้อของสมณะกำลังหลักของพระพุทธศาสนาต่อไปครับ